วันนี้จะพามาดู การซ่อมบำรุงรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ ซ่อมเองครับ ตามประสบการณ์ประมาณ 10 ปี ใช่ ครูพักลักจำ
นี่เดินสายพาน
อันนี้จะเดินสายพาน
ไปเปลี่ยนสายพานเดินเครื่อง
เดินสายพานเปลี่ยนเครื่อง นี่
มา สายพานเดินเครื่อง
สายพานเดินเครื่อง อ๋อ ครูพักลักจำตามประสบการณ์
วันนี้ฝนตกเลย
วันนี้เนื่องจากสภาพภูมิอากาศนะครับนี่ ฝนตกเลยหยุด
ไม่ได้ออกทำงาน
ใช่ ไม่ได้ออกทำงาน ฝนตกตั้งแต่ตี 5
มีเวลาแล้วก็
ซ่อมบำรุงไป
ซ่อมบำรุง
ใช่
ใช้ประสบการณ์จาก
ความรู้ความทดลองนะ
จากอาจารย์เกิ้ลกู
<laughs> ครุกเกิล ประสบการณ์นี่แหละก็ว่า ประสบการณ์ครูพักลักจำ ทำไปด้วย ทำไปด้วย จากเสียน้อยก็เป็นเสียมาก จากเสียมากก็จะเป็นซ่อมได้ นี่จะทำการเปลี่ยนสายพานเดินเครื่อง ในวันที่อากาศ สภาพอากาศไม่อำนวยในการเก็บเกี่ยวครับ เราก็ต้องซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุงกันไป อันไหนทำเองได้ก็ทำครับ อันไหนทำไม่ได้ก็เรียกช่างได้ នេះលើសទៀតបានមក នេះវាក៏វាលើសបាននេះរត់ណា មកទៀត យ៉ាប់ហ៎ มีคำเตือนอยู่ครับผม โอ้ สภาพอากาศ กรมอุตุบอกว่าจนถึงวันที่ 27 วันนี้ ถ้าเพลียงนะมันจะถึงวันที่ 27 26 ถึง 27 แต่บางคนบอกว่าจนถึงวันที่ 3
ก่อนเนาะ วันถ่ายน้ำมันเครื่อง
โอ้ จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วยครับเนี่ย ทีเดียวเลยครับ เช็คทีเดียวเลยครับ ตรวจเช็คทีเดียวเลยครับ ในวันหยุด วันที่พักงานครับ โทรครูเกียทางติ่งเตียกีก็โทรตามรับ ครูกี
โอ้แรก
ไม่ในเฟซโทรใช้ในเฟซ
อ้าวติงไหน
เตีย
เตี้ยเตี้ยกี้
ทางมัวหลับ เตียซอกินบาบารี่บ่บาบารี่ นี่ครับ นี่สายพานเดินเครื่อง โอเคแล้วครับผม